Ho, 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 ho!
วันขอเงินพระจันทร์ประจำปีพร้อมเคล็ดลับมูอย่างไรให้เฮง วันขอเงินพระจันทร์เป็นช่วงเวลาที่พระจันทร์กำลังก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่ เป็นวันที่พลังงานของพระจันทร์มีพลังงานมากที่สุดและสามารถส่งพลังได้มากที่สุดนั่นเอง หากเราคิดหวังสิ่งใดสวดขอพรอธิษฐานได้อย่างเต็มที่ มาเช็ควันขอเงินพระจันทร์กันก่อนว่ามีวันไหนบ้าง วันขอเงินพระจันทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ เคล็ดลับการขอเงินพระจันทร์ หนึ่งนะครับ สถานที่ไหว้ในบ้านเป็นที่กลางแจ้ง มองเห็นท้องฟ้าและหันหน้าไปทางทิศตะวันออก สอง เตรียมกระเป๋าสตางค์ใส่เงินไว้ตามกำลัง สมุดบัญชี กระเป๋าสะพาย เป้ตั้งไว้ตรงหน้า สาม เตรียมกระถางธูปและจุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอก ไหว้พระจันทร์ สิบห้า ดอก พระอาทิตย์ หก ดอก สี่ จากนั้นสวดคาถาขอพรพระจันทร์ตามนี้เลยนะครับ ห้า จากนั้นให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก แบมือออก แล้วนึกถึงเงินและความสำเร็จที่ต้องการว่าอยู่ในมือแล้ว และกำมือนำใส่กระเป๋าสตางค์ สมุดบัญชีและกระเป๋าสะพายเป็นอันเสร็จพิธี ห้ามใช้เงินที่ใส่ไว้ในการทำพิธีตลอดคืน ไม่จำเป็นต้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ให้ข้ามคืนไปจนถึงเช้า เอาละครับ คำถามวันนี้นะครับ ผมถามว่าในการเตรียมกระถางธูปนะครับ ต้องจุดธูปทั้งหมดกี่ดอก เอาละครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม